สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับซองไปเล่วิธีการเนาะวันนี้เราจะมา hit keep, เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องทำนำ้ำอนะุ่นเนาะเป็นรุ่นของสเตติเบลเอลตอนเนาะรุ่นสตนะิลสี่เนาะ4,500วัตต์นะเป็นสุดเรียนเซอร์เวอร์นั่นเองเนาะการติดตั้งง่ายๆเนาะบาย่างนะนนะตัวนี้เราจะกำลังตอกหนอนนะตัวนี้กำลังตอกหนอนเข้ากับฝาแล้วก็จะจับเป็นสุดเรียนสุดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ เป็นแบ็กเกอร์เนาะเราตอนนี้เราก็จะใส่เบกเกอร์อยู่ประมาณ30แอมป์เนาะเพราะว่าเครื่องทำอุ่นกินไฟอยู่ประมาณ4 5 0พวัตต์เนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นสุดเลนเนาะสุดเล,น,เน,ดเลนนี่ก็สามารถติดตั้งได้เนาะติดตั้งได้ง่ายแล้วก็สามารถปรับระดับได้เนาะเป็นสุดเลนซาวเวอร์ที่ว่าเป็นสเตเลสสามเนาะอือตอนนี้ก็สวยงามเลย เจ้าของบ้านมาเจาเบื้อีกเนาะตอนนี้ก็การติดตั้งการใส่กระเจีหกเหลี่ยมเนาะหันเขาแน่นๆเนาะตอนนี้ก็จะเป็นการติดเบรกเกอร์เนาะติดเบรกเกอร์เนาะเบรกเกอร์ตัดไฟการติดเบรกเกอร์ก็จะง่ายในการเปิดปิดการใช้งานเนาะแล้วก็ง่ายในการถอดมางเพราะว่าเอาเบรกเกอร์ลงสามารถถอดมางได้เลยเนาะจะง่ายตัวนี้ หลังจากติดเบกเกอร์แล้ว,ลวนะฮะก็จะติดตัวเครื่องเราเป็นเครื่องให้น้ำอุ่นเนาะตัวน,นี้หม้อทองแดงเนาะไซขนาดใหญ่เนาะเป็นของสเตติเบียวเอลตันเนาะของประเทศเยอรมันนั่นเองเนาะอุณหภูมิที่4,500วนะัตต์เนาะตัวนี้ก็กำลังติดติดแล้วก็จะปิดฝาครอบเนาะปิดฝาครอบใส่แล้วก็จะหมุนๆน,นิดนึงเนาะเพื่อให้มันเข้าล็อกเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าการติดตั้งสําเร็จนะต่อไปจะต่อสายฟอกบัวเข้าแล้วก็เปิดลองได้เลยเนาะอ่าตอนนี้ก็เปิดลองเนาะเต็มฟักบัวดีนะว่าเห็นนี้เห็นลูกค้าตัวนี้เนาะใส่ได้ออโต้นั่นเนองเนาะอ่าตอนนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวเนาะเอาคลิปนี้ก็บมีอย่างไรเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ส่งไปเลยวิธีการให้ในเดืองเนาะ หรือว,ว่าคอมเมนมต์มาใต้คลิปก็ได้นะว่าหันใกให้ค้าพระเจ้าเห็รคิปแบบใดออกมาเนาะเอามาคราวนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบใจหลายๆเนะ